รู้หรือไม่ครับว่าฉากกินข้าวในซีรีส์ Squid Game ตอนที่ สาม หากคุณสังเกตซีนนี้ดีๆนะครับ ตัวพระเอกไม่ได้กินข้าวจริงๆครับแหม่เนียนเหลือเกิน และเชื่อไหมครับว่าซีรีส์เรื่องนี้เคยถูกยุบโปรเจกต์ไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้วครับ ในตอนนั้นครับสื่อทำหนังและซีรีส์ของเกาหลีปฏิเสธการสร้างเรื่องนี้ครับ แต่ใครมันจะไปเชื่อเลยครับว่าซีรีส์ Squid Game สามารถสร้างปรากฏการณ์ให้ Netflix ได้ หลังจากที่ออกฉายไปเพียง ยี่สิบแปด วันครับ ซีรีส์เรื่องนี้สามารถดึงผู้ชมทั่วโลกได้ถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านครัวเรือน ทำลายสถิติของซีรีส์เรื่อง Bridgerton ซึ่งเป็นซีรีส์ดั้งเดิมของ Netflix ที่มีคนดูมากที่สุดแล้ว ทอมฮอลแลนด์และเซนเดย่าครับให้สัมภาษณ์ว่าตอนที่วิลเลมดาโฟเข้าฉากทุกคนในกองต่างก็หวาดกลัวกับการแสดงของเขาครับ มันทำให้การปรากฏตัวของกรีนกอบบินในภาพยนตร์เรื่องนี้ ดูน่าเกรงขามและสมจริงมากขึ้น นอกจากนี้ครับในซีนที่ด็อกออกปรากฏตัวนะครับ คุณจะเห็นป้ายทะเบียนรถครับที่เขียนว่า หกสาม เอ ไฟ เอ็ม สาม ไม่ใช่รหัสหนังญี่ปุ่นนะครับ แต่รหัสนี้นะครับมันเป็น Easter egg ที่กล่าวถึง comic The Amazing Spider-Man ที่ตีพิมพ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งใน comic เล่มนี้ครับเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของด็อกเตอร์ออกโตปัสชักกี้จากเรื่อง Child's Play ครับมีชื่อจริงว่าชาลีเร ซึ่งมันก็เป็นชื่อที่ผู้กำกับนะครับเอามาตั้งโดยได้แรงบันดาลใจมาจากฆาตกรจริงๆครับ โดยชื่อชาลีเรนะครับเป็นชื่อที่เขาเอาสามฆาตกรนะครับมาตั้งอย่างคำว่าชาวนะครับก็เอาชื่อมาจากชายที่มีนามว่าชาลแมนสันเขาคือผู้ต้องหาฆาตกรรมเหยื่อถึงเจ็ดรายนะครับคำว่าลีนะครับเอามาจากชายผู้มีชื่อว่าลีฮาวีออสวอร์ดมือปืนผู้สังหารประธานาธิบดีจอห์นเอฟเคนเนดีสุดท้ายครับเรเป็นชื่อที่เอามาจากชายที่มีชื่อว่าเจมส์เออร์เรผู้ลอบสังหารมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์ครับผมมาร์ตินเป็นนักต่อสู้นะครับเพื่อประชาชนชาวแอฟริกันอเมริกันครับและเมื่อเอาชื่อย่อของสามฆาตกรมารวมกันครับจึงได้เป็นชื่อชาวลีเรและนี่ก็คือที่มาที่ไปครับของชื่อตัวละครนี้อีดิน่าเมนเซลครับเจ้าของเสียงพากย์เอลซ่าจากเรื่อง Frozen เคยให้สัมภาษณ์กับทางนิตยสารนะครับว่าลูกชายของเธอเนี่ยเที่ยวไปคุยโม้อวดเพื่อนในห้องเรียนครับว่าแม่ของฉันร้องเพลงในเรื่อง Frozen ก่อนจะมีเด็กอีกคนนะครับตอบว่าแม่ทุกคนก็ร้องเพลงเรื่องนี้หมดแหละและคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะยังไม่ได้สังเกตนะครับว่าเรื่อง Frozen เนี่ยเป็นภาพยนตร์ที่มี Easter egg เชื่อมแอนิเมชันของดิสนีย์ไว้หลายเรื่องมากครับเช่นตัวละครจากเรื่องราพันเซลครับที่มาเดินผ่านฉากมิกกี้เมาส์ครับที่ถูกซ่อนไว้อยู่ในเรื่องเจ้าหญิงทีอาน่าครับจากเรื่องมหัศจรรย์มนรักเจ้าชายกบชื่อไทยยังกับเพลงลูกทุ่งรูปภาพนี้ครับจากเรื่อง Frozen เป็นรูปภาพเดียวกันกับที่โผล่ในเรื่อง Big Hero ซิก ตัวละครโทรสครับที่มายืนเป็นของตกแต่งโยฮันเนสโรเบิร์ตผู้กำกับ Resident Evil Welcome to Raccoon City ก่อนที่หนังเรื่องนี้จะฉายนะครับโยฮันเนสได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทาง Screen Rant ครับว่าหนังจะน่ากลัวมากๆและมันจะซื่อสัตย์ต่อแฟนเกมมากขึ้น Dude! What the fuck? และเชื่อไหมครับว่าในตอนแรกนะครับ หนังเกือบได้เจมส์วานครับ ผู้กำกับหนังสยองขวัญชื่อดังมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้อีกด้วย แต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับ เจมส์วานเนี่ยก็ถอนตัวออกจากโปรเจกต์ครับ แล้วไปเลือกเป็นโปรดิวเซอร์ให้หนังสร้างจากเกมอย่างเรื่อง Mortal Kombat ในภาพยนตร์ The Mummy ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ นักแสดงพระเอกของเรื่องอย่างเบรแดนเฟเซอร์ครับ เกือบเสียชีวิตแล้วระหว่างถ่ายทำซีนนี้ ที่เราเห็นแก acting เหมือนนะครับ คือนักแสดงหายใจไม่ออกจริงๆครับ เมื่อผู้กำกับเห็นความผิดปกติครับ จึงสั่ง cut แล้วรีบปั๊มหัวใจนักแสดงเพื่อช่วยชีวิตทันที และจริงๆแล้วบทพระเอกของเรื่องนี้นะครับ เกือบได้ลีโอนาร์โดมาเล่นแล้ว ในตอนแรกที่ลีโอนาร์โดได้อ่านบทภาพยนตร์นะครับ เขาชอบมาก แต่น่าเสียดายครับที่ลีโอไปเลือกแสดงภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า The Breed ซะก่อน นอกจากนี้ครับเราเกือบได้เห็นกระเจียวมัมมี่ในเรื่องนี้แล้วครับ แต่ท้ายที่สุดครับทีมเอฟเฟกก็เอากระเจียวออก ซึ่งก็ควรจะเอาออกอะถ้าใส่เข้าไปมันไม่ใช่หนังเรททั่วไปแน่นอน ภาพยนตร์ Get Out ครับใช้เวลาถ่ายทำเพียงแค่ ยี่สิบสี่ วันเท่านั้นครับ แต่ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็สามารถติดชาร์ต สิบ อันดับหนังทำเงินของสหรัฐอเมริกานานถึง สอง เดือนเลยทีเดียว นอกจากนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังถูกเสนอชื่อเข้าชิงออสการ์ถึง สี่ สาขา ก่อนจะคว้ามาได้ หนึ่ง รางวัลครับ คือรางวัลบทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยม หลังจากที่คนเหล็กภาค สอง จบครับ ก็เป็นเวลาถึง ยี่สิบแปด ปีเต็มเลยครับ ที่ลินดาแฮมิลตันเจ้าของบทซาร่าคอนเนอร์หายไปจากแฟรนไชส์หนังเรื่องนี้ ก่อนที่เธอจะกลับมารับบทนี้อีกครั้งครับ ในปี สองพันสิบเก้า กับคนเหล็กภาค Dark Fate ในระหว่างที่ถ่ายทำภาคนี้นะครับ ผู้กำกับต้องสั่ง cut บ่อยมาก เพื่อบอกให้แฮมิลตันนะครับหยุดยิ้มระหว่างที่เธอยิงปืน และภาพยนตร์เรื่องนี้ยังเป็นหนังเรื่องแรกของเธอครับ ที่ได้ค่าตัวเยอะที่สุดแล้วตั้งแต่แสดงหนังมา แม้แต่อาโนครับที่เล่นคนเหล็กมาหลายภาคมากกว่าเธอ เขายังได้ค่าตัวเป็นรองเธอในเรื่องนี้เลยครับ เพื่อเล่นเป็นวูล์ฟเวอรีนอีกครั้งในเรื่องโลแกนครับฮิวจ์แจ็คแมนต้องทำให้ร่างกายขาดน้ำเป็นเวลาถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนถ่ายทำครับ เพื่อให้โลแกนออกมาผอมที่สุด แจ็คแมนยังบอกอีกด้วยนะครับว่าเทคนิคนี้อันตรายมากๆ เขาต้องทำโดยมีผู้เชี่ยวชาญนะครับคอยดูแลอยู่ที่สำคัญครับฮิวจ์แจ็คแมนเคยใช้เทคนิคนี้ไปแล้วนะครับตอนเล่นภาพยนตร์เรื่องเลมิเซราบหากใครดูซีรีส์ Peaky Blinders นะครับผมบอกเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยไม่เหมาะกับคนที่จะเลิกเหล้าเลิกบุหรี่เด็ดขาดครับเพราะตัวละครในเรื่องเนี่ยทั้งดื่มทั้งสูบเป็นว่าเล่นเลยครับนักแสดงผู้รับบทเป็นโทมัสเชลบี้อย่างคิเลียนเมอร์ฟี่นะครับได้ให้สัมภาษณ์ไปว่าในระหว่างที่ถ่ายทำซีซั่นหนึ่งและสองนะครับเขาสูบบุหรี่ไปแล้วมากกว่า สามพัน มวน ข้อมูลที่คิเลียนเมอร์ฟี่มาบอกมันแค่สองซีซั่นนะครับปัจจุบันซีรีส์เรื่องนี้มีหกซีซั่นผมว่าเรื่องนี้น่าจะจบที่โทมัสเชลบี้เป็นมะเร็งตายครับส่วนเรื่องการดื่มวิสกี้ในเรื่องนะครับจากที่ผมหาข้อมูลมานะครับตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งจนถึงซีซั่นหกโทมัสเชลบี้ดื่มวิสกี้ไปแล้วทั้งหมด สอง ร้อยสิบสาม ครั้งครับ อย่างไรก็ตามครับคิเลียนเมอร์ฟี่นะครับเล่าว่าบุหรี่ที่เขาสูบเข้าฉากนะครับเป็นบุหรี่สมุนไพรไม่มีส่วนผสมของนิโคติน มันเลยทำให้นักแสดงไม่ติดบุหรี่ครับรวมไปถึงผู้สร้างซีรีส์เรื่องนี้ครับก็ออกมาบอกว่าบุหรี่ที่ใช้สูบในเรื่องเนี่ยมันเบามากๆและแก๊ง Peaky Blinders เนี่ยมีอยู่จริงๆนะครับในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ครับแต่ตัวแก๊งเนี่ยไม่ได้เท่หรือดูมีอำนาจเหมือนในซีรีส์นะครับเป็นแค่แก๊งเล็กๆเท่านั้นเองครับและนี่ก็คือเรื่องที่คุณอาจยังไม่รู้ในหนังดังและถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงกด subscribe ช่อง เจ ซี บี และกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ เจ ซี บี